สวัสดีค่ะ เกียวนั่งลง เราคุยกันไว้ว่าไงเร็ว
ทำแม่ขายหน้าอีกแล้วไหม
ปกติก็คือจะคุ้นชินกับการเป็นแขกรับเชิญหลัก แต่วันนี้เป็นแขกรับเชิญรอง เพราะว่านี่ค่ะ แขกรับเชิญหลัก ก็คือคุณเกลียวกุบประกายกาวีไม่ชอบเสียงดังขี้น้อยใจนอนตื่นสายมาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ช่วงนั้นก่อนประกวดนางงามหนูชอบเล่นสลากกินแบ่งรัฐบาลเล่นเกี๊ยวคาบไอ้นี่ให้แม่หน่อย
เอาเลิศ
นี่นะสามตัวตรงๆเลยนะ
ให้เกี๊ยวข้ามให้หน่อยได้ปะ อุ๊ย
เอาหน่อย เอาหน่อย ข้ามมาหน่อย
อุ๊ย
หุย
และเลขที่ออกก็คือ
นี่เลย
เดี๋ยว
มันจะออกแนวแบบว่าเน่าๆหน่อยนะคะ
แต่ตรงไหนก่อนที่เกี๊ยวเป็นคนค่ะ
นี่เลย
นี่หรอฟันเธอแน่มากนะและยังใช้อยู่ป่ะคะทุกวันนี้
ยังใช้อยู่
เฮ้ยรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้ถืออะ
<laughs> ก็นึกภาพไม่ออกว่าถ้าไม่มีเขาอย่างเงี้ยหนูจะอยู่ยังไงอะอะไรหนึ่งสิ่งที่เราก็กลัวมากๆเลยก็คือความผูกพันเขาว่าอยู่ในช่วงชีวิตช่วงเวลาของหนูหลากหลายช่วงเขาก็จะเป็น safe zone ที่หนูรู้สึกว่าเออเราอยู่ด้วยแล้วเราแบบสบายใจ
วันนี้นะคะเราจะมาถ่ายรายการกัน แต่ว่าปกติอาจจะเป็นพี่ฟ้าเป็นเขาเรียกว่าดาราหลัก แต่วันนี้คุณเกี๊ยวกรุบประกายกาวีนะคะ จะเป็นดาราหลักแล้วเดี๋ยวแม่เป็นแขกรับเชิญนะโอเคปะเราจะดังแล้วลูก ดังแล้วลูก อย่าทำให้แม่ขายหน้า เจอกันค่ะเจอกันนะเจอกันนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ปกติก็คือจะคุ้นชินกับการเป็นแขกรับเชิญหลัก แต่วันนี้เป็นแขกรับเชิญรอง เพราะว่านี่ค่ะ แขกรับเชิญหลัก ก็คือคุณเกลียวกุบประกายกาวีไม่ชอบเสียงดังขี้น้อยใจนอนตื่นสายมาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ เอานั่งลงเกียวนั่งลง
เกี่ยวยังไงยังไง
เราคุยกันไว้ยังไงที่บ้านนั่งลง
อันนี้คือดีลกันมาแล้วว่าวันนี้จะต้องทำอะไรยังไงบ้าง
ดีลกันมาแล้วค่ะ ใช่ สอนเขาสวัสดี สอนเขาไฮไฟ แล้วก็สอนเขาแบบว่านอนหมอบขอมืออะไรเงี้ย
อันนี้คือสอนตั้งแต่แบบตอนเขาแบบจิ๋วๆกว่านี้ป่ะคะหรือว่าเพิ่งมาค่อยๆสอน
ตอนจิ๋วๆว่าจะสอนแบบว่าหวัดดี basic อะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าหมอบเนี่ยเพิ่งสอนได้ประมาณ สามสี่ วันที่แล้ว
เฮ้ยเก่งมากสาว
แต่ว่าต้องมีของกินล่อเขานิดนึงค่ะ
อ่าปกติค่ะสุนัขกับของกินนี่เป็นของคู่กันแต่เมื่อกี้แต่ได้ยินคุณอิงฟ้าพูดว่าขี้น้อยใจนอน
ก็จะ นอนตื่นสายใช่ค่ะ
นอนตื่นสาย
เอาเอาเอาเรื่องตื่นสายก่อน
อ่ะเลือกตื่นสายก่อน
เขาจะมีเวลานอนของเขาคือเวลานอนจะตอนนอนพร้อมเราเขาจะติดเรามาก ก็คือต้องนอนด้วยอะไรเงี้ย
ค่ะ
สมมติเรานอน basic ของเราคือเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองแล้วแต่งานที่เลิกดึกใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็จะตื่นสาย ตื่นจริงๆก็คือช่วงเย็นๆ
ฮะ
คือถ้าเป็นตอนเด็กใช่ไหมคะ ตอนเด็กอะเวลาเราตื่นเช้าเขาตื่นเช้า ติดเรามาก ไปไหนมาไหนคือเราตื่นเขาตื่นแต่หลังๆพอเริ่มโตมา เวลาเราตื่นมาแต่งหน้าตอนหกโมงเจ็ดโมงเงี้ยเขาก็จะไม่ตื่นแหละ รอบ่ายทีเดียวค่อยตื่น
คือนอนยาวมาก
คือหนูเลี้ยงเขาก่อนประกวดนางงาม น่าจะติดช่วงเวลาการนอนของหนูแหละ หนูเป็นคนนอนตื่นสายเขาก็จะตื่นพร้อมเรา
อืม
นอนพร้อมเรา อยู่ในช่วงเราประกวดนางงามด้วยก็นอนดึก แต่เขาก็ยังคงจำความรู้สึกที่แบบตื่นสายอยู่ ก็จะเลยตื่นเป็นเวลาของเขาอะไรเงี้ย
อ๋อ
นี่ถ้าคือถ้าสังเกตเนี่ยจะยังไม่ค่อยตื่นนะแต่ก็คือจะยังงัวเงีย ก็คือจะจับก็วาง จับก็นอน ก็จะเป็นคุณหนูของบ้าน
แต่ปกติเขาก็คือเป็น hyper กว่านี้ energy เยอะกว่านี้ป่ะคะ
โอ้โห เวลา energy เยอะก็เอาไม่อยู่เหมือนกัน ซนอยู่ไม่นิ่ง ส่วนเรื่องขี้น้อยใจก็คือเขาว่าไม่รู้หรอกว่าความหมายที่เราพูดอะคืออะไร อย่างเช่นคำว่าวันไหนที่เขาดื้อมากๆ
อือฮึ
กัดรองเท้าหรือกัดอะไรเงี้ย
อืม
หนูก็จะแบบจะไปปล่อยวัดนะ
ค่ะ
เขาไม่รู้หรอกว่าวัดคืออะไร แต่ถ้าพูดคำนี้นะ งอนไปเลย แล้วงอยากมาก สามสี่ วันกว่าจะหายอย่างเงี้ย
จริงๆแต่ว่าเขาอาจจะจับ energy เราได้ป่ะแล้วคือง้อยังไงอ่ะ
ใช่ แล้วก็ต้องพยายามเล่นกับเขาให้มากขึ้นอะไรเงี้ย
อ๋อคือง้อจริงๆอะค่ะไม่ใช่แค่ว่าแบบ
งอจริงๆ ไม่ คือหนูมีเขาเหมือนหนูมีแฟนเลยอะ เพราะว่ามันเป็น feel แบบ ถ้าคือเขางอนแบบว่าอะไรเงี้ย เขาจะหันหลังใส่อย่างเดียวไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้ว นอน ถึงแม้จะขึ้นมานอนกับเรา แต่เขาก็จะแบบไม่เอาหน้ามาใกล้เราไม่อะไรเงี้ย
ค่ะ จริงเหรอ
ใช่ ขี้งอนมาก
ทำไมเธอขี้งอนขนาดเนี้ย
หนูว่าจริงๆนิสัยเขาก็คล้ายๆหนูเหมือนกันนะ เป็นคนแบบว่าหยุ่มหยิบอะขี้น้อยใจแบบเวลาใครพูดแรงๆหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่า ทำไมถึงต้องเป็นชิวาว่าค่ะ
เคยเลี้ยงพันธุ์ใหญ่ แต่ว่าตอนนั้นด้วยความที่เราไม่ได้มีบ้านเป็นของตัวเอง แล้วก็ยังอยู่แบบว่าคอนโดอยู่อะไรเงี้ย คิดว่าตัวเล็กก็น่าจะตอบโจทย์เรา แล้วช่วงนั้นเหมือนหนูอะดิ่ง แล้วก็แบบดาวเยอะเกี่ยวกับเรื่องของแบบปัญหาชีวิตต่างๆ
อืมอืม
ก็เลยรู้สึกว่าแบบเออเราอยากเลี้ยงอะไรสักอย่างที่ไว้เราพกพาไปด้วยได้ หนูก็เล็งไปถึง teacup ชิวาวา teacup ที่แบบหนูไปเห็นรูปแล้วก็เห็นคลิปที่แบบอยู่ในแก้วอะ
อ่า จิ๋วจิ๋ว อู้จิ๋วจิ๋ว
แล้วก็เออ อยากได้ก็เลย search ดูเลยค่ะ ก็ไปเจอตัวเนี้ยที่สีตอนเด็กสีเขาอ่ะมันจะเป็นสีที่แบบแปลกที่สุดในคอก แล้วเราชอบอะไรที่มันแบบว่าไม่เหมือนไม่เหมือนใคร ก็เลยทักไปถามเขาว่าอันเนี้ยใช่ teacup ไหมคะ เขาก็บอกว่าใช่ค่ะ แต่พอเลี้ยงไปเลี้ยงมาหนึ่งเดือนแรกคือตัวเล็กจริงๆค่ะ เราก็คิดว่ามันคือ teacup แหละ เลี้ยงไปเรื่อยๆก็คือก็เป็น cup นี้เลย
เขาเรียกว่าอะไร standard ค่ะตอนนี้แต่เลี้ยงเก่งมากเลยอ่ะ
ใช่ เขาอะโชคดีหนึ่งอย่างตรงที่ว่าตอนที่หนูเอาเขามาเดือนแรกอะจริงๆเขาต้องเหมือนสองเดือนขึ้นไปถึงจะส่งมอบให้กับเจ้าของได้แต่ความที่เราก็แบบว่าใจร้อนอะไรเงี้ยก็เลยไปรับตั้งแต่เดือนแรก
อ๋ออ๋อค่ะ ค่ะ อืม
แล้วตาเขาอะมันยังไม่แบบว่าเห็นชัดมากแล้วเขาดันเห็นเราอะตอนที่ตาเขาชัดก็เลยติดไปเหมือนแบบติดอยู่กับคนเกี้ยวก็คือจะมีนิสัยที่ไม่ชอบอยู่กับหมาด้วยกันแต่จะชอบอยู่กับคนเลี้ยงมาเรื่อยๆจนแบบนิสัยคล้ายๆเราเลยชอบเดินทางนั่งรถได้เป็นสิบชั่วโมงแล้วก็จะไม่งองแงในการอึในการแบบว่าชิงช่องอะไรเงี้ย
อ่า อ่ะ หูเลี้ยงง่ายมาก
เลี้ยงง่ายค่ะเลี้ยงง่าย สิ่งที่หนูชอบในตัวเกียวก็คือไม่ค่อยงอแงเลี้ยงง่ายแต่เขาจะปกป้องหนูได้นะแปลกมาก
จริงเหรอ
ชอบแบบให้เพื่อนนะมึงลองตีกูดิลองแกล้งกูเขาก็จะเห่า
อ่าอ่าอ่า ให้ให้
เห่าเลยใช่เข้าไปแบบว่าแต่กัดไม่เป็นนะแต่เห่าเป็น
ถ้าเตยลองตอนนี้ได้ปะ
ได้แต่อาจจะต้องเสียงดังหน่อยนะพี่เตยอาจจะต้องแบบว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่หนูไม่แน่ใจว่าอารมณ์เนี่ย
จริงเหรอ ไม่กล้าก็ไม่กล้าเล่นอ่ะเอาจริงแต่เตยเชื่อว่าเห็นอย่างเงี้ยน่าจะต้องแสบ
อืมมีค่ะ
มีวีรกรรมอะไรที่แบบแสบๆสุดๆของชีเกียวเล่าให้ฟังไหมแต่ตอนนี้ชีนิ่งมากเลยอ่ะชีแบบ
ยังไม่ตื่นอ่ะ
เหมือนรูปปั้น <laughs> นิ่งเกิน
ยังไม่ตื่นก็จะมีตอนช่วงเด็กของเขาช่วงนั้นก่อนประกวดนางงามหนูชอบเล่นสลากกินแบ่งรัฐบาลเล่นหรือว่าเล่นหวยนี่แหละ
เอาเลิศ อ่าอ่าอ่า
เราก็จะแบบว่าเกี้ยวคาบไอ้นี่ให้แม่หน่อย นี่นะสามตัวตรงๆเลยนะอ่ะค่อยๆค่อยๆมีช่วงที่แบบเขาหยิบออกมาแล้วก็หนูถูกหวยอ่ะ
จริงเหรอให้เกียวข้ามให้หน่อยได้ปะลองได้ปะคะ
แต่ไม่รู้ว่าโตมาจะยังแบบไอ้นี่อยู่ไหมอ่ะเกี๊ยวเอาไหม
ไม่เป็นไรเราต้องลอง
อันนี้นะเอาหน่อยเอาหน่อยข้ามมาหน่อย
อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ยนี่
อันนี้นะ
ทำไมเราตื่นเต้นเนาะ
ขออีกอันนึงข้ามมาข้ามมาขออีกอันนึงเร็ว เร็ว
ตอนนี้เหมือนหาผู้ช่วยอยู่แบบไม่ใช่หนูไม่ไหวแล้วกลับบ้าน
ได้อันนึงแล้วไงขออีกอันนึง
เอ้ยนี่ไงอันนี้เขาชี้แล้วอันนี้
อันไหนอันนี้นะ เอาอันนี้นะ หุยถ้ามันตรงนะ
และเลขที่ออกก็คืออ่ะเขาไม่พูดกันเขาไม่พูดกันเห็นแล้วก็นั่นแหละค่ะ
อุบไว้อุบไว้
โอ้ไว้
เนี่ยตอนแรกเป็น feel แล้วเขางอนเขาก็จะเป็นอย่างเงี้ยหนูคุยกับเขาเขาก็จะไม่หันหน้ามามองหนูเลย
อันนี้คืองอนอยู่เหรอ
ไม่แน่ใจอ่ะอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่างอนก็คือจะนั่งแบบไม่หันมาแบบว่า
ไม่สบอารมณ์มันไม่ได้ in the mood อะไรอย่างงี้ถูกอืม
ไม่ ไม่ได้ยินทำเป็นแบบไม่สนใจ
เกี๊ยวขอมือหน่อยค่ะเกี๊ยวมือเก่งมากหมอบ
หมอบนี่จะใหม่เลยค่ะ
หมอบ ไหนลองลองดูเก่งมากหมอบสิเกี๊ยวหมอบหมอบหน่อยได้ไหมหมอบหน่อยเก่งมาก เก่งมากจริงชิว่าว่าแสนรู้เนาะ
น่ะ วีรกรรมความแสบก็สุดยอดมากค่ะมีหนูว่าประกวดนางงามหนูจะมีรองเท้าคู่ใจหนึ่งคู่ที่แบบคู่นี้รักมากคือใส่จนเก่าแล้วประมาณปีกว่าเยินอยู่พอสมควรแต่จะเยินจากการใช้งานอะไรเงี้ยเราก็รักแล้วเราก็ใส่ตลอดเวลาเราไปออกงานเราก็ไม่คิดว่าเขาจะกัดนี่ไง
มีอีกไหมคะ อ่า
จะเยินหน่อย
ไหน
นี่เลยมันจะออกแนวแบบว่าเน่าๆหน่อยนะคะแต่ว่า
เดี๋ยว ขอขอดูได้ไหมขอขอถือได้ไหมคะ
ได้ได้ค่ะ
เยินจริงแต่ตรงไหนก่อนที่เกียวเป็นคนค่ะ
นี่เลย
นี่หรอฟันเธอแน่มากนะ
รอเขาให้ก็เลยแบบตีเขาแล้วก็ให้เขาดมว่าแบบที่เขากัดไป
ไม่ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้เพราะคู่นี้แบบเรารักมาก
แล้วยังใช้อยู่ป่ะคะทุกวันนี้
ยังใช้อยู่ค่ะใช้อยู่เป็นคู่ที่หนูฝ่าฟันอุปสรรคการเป็นนางงามมาเยอะมากๆ
จริงหรอ เฮ้ยรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้ถืออะ
<laughs> หนูก็เลยบอกว่าถ้ากัดอย่างนี้นะหนูจะเอาไปอยู่วัด
คืออยู่วัดเนี่ยงอนก่อนที่จะมีเรื่องรองเท้าปะหรือว่าอยู่วัดอะรู้เรื่องก่อน
รู้เรื่องก่อนตั้งแต่เด็กค่ะ
อ๋อ
อยู่วัดดีไหมอะไรอย่างเงี้ยก็จะเอาละสักพักหนึ่งก็คือน้ำตามา
จริงปะเนี่ยน้ำตาไหลด้วย
ใช่เขาจะมีฉายาของเขาคือเกี๊ยวการละคร
ไหนเกี่ยวกับละครสิ
ดื้อไหมเนี่ยที่เคยกัดรองเท้าแม่เนี่ยจำได้ไหมจำได้ไหมแม่ไปปล่อยวัดนะ
จำได้แล้วหูลู่แล้ว
ถ่ายราย ถ่ายรายการเสร็จอะอยู่กับพี่เตยเลยนะ
ไปอยู่กับไข่ต้มเลย
อยู่นี่เลยน้ำตามาแล้ว
โอ๊ยใช่ปะเนี่ย
แม่จำได้ว่าหนูเคยกัดรองเท้าแม่แม่ก็ไม่ให้อภัยหนูด้วยอยู่อะอยู่กับพี่เตยไปเลยถ่ายรายการเสร็จ
เขาหาคนช่วยอยู่อะ
มีคนเดียวอ่ะที่จะช่วยเขาได้ <laughs> เวลาแบบว่าโดนหนูดุ แม่ล้อเล่นนะ แม่ล้อเล่น มีช่วงหนึ่งที่เหมือนแบบก็จะมียาเขาเรียกว่ายาคลายกังวลสำหรับแบบสำหรับคนอะไรเงี้ยจริงๆหมอก็บอกว่าคือยาเนี้ยแค่ครึ่งเม็ดเนี่ยสำหรับคนก็คือง่วงแล้วเขาก็ไปแอบมาเอาแอบมากินมันเป็นซองซึ่งก็กัดฉีกของเขาเองแล้วก็กินไปเม็ดหนึ่ง
อ๋อ ค่ะค่ะ อ่าอ่า เม็ดหนึ่ง
ใช่นะตอนนั้นหนูคิดว่าโหเกียวไม่น่ารอดแล้วเพราะว่าตาเขาลอยขึ้นไปแล้วก็ขาไม่มีแรงก็พาเขาไปโรงพยาบาลกว่าจะล้างยาออก
อ่า
สามสี่ วันเพราะความสนของชิวาว่าก็คือมีเหมือนกัน
ชีแสบอยู่นะแฟนคลับอย่างนี้เยอะอย่างนี้อย่างนี้คืออะไรคะ
<laughs>
<laughs> แฟนคลับเยอะขนาดเนี้ย
ค่ะ
มีของขวัญของชีเกียวเยอะแน่นอน
เยอะเยอะค่ะโดยเฉพาะ
ถูกไหม
inter fan เขาจะเยอะมากใช่ค่ะคือหนู
จริงเหรอแล้วเขารู้ไซส์รู้เสื้อผ้ารู้ได้ไงอ่ะ
มีทั้งรู้แล้วก็ไม่รู้ค่ะจริงๆเบอร์สุนัขของชิวาว่าก็จะมีอยู่ประมาณแบบหนึ่งสองสามอย่างเงี้ยบางทีเราก็จะได้มาทุกไซส์แหละอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบซื้อให้บ้างพี่ซันซื้อเองบ้างหรือว่าเขาก็จะแบบแต่อันนี้ก็คือใส่ไม่ได้แหละเพราะว่าแบบเริ่มอ้วนเริ่มอะไรไม่อยากใช้คำว่าอ้วนเลยเพราะว่าเดี๋ยวงอนนี่
อ่าค่ะ อ๋อ อ๋อ งอนเหรอ บ้าเขาเรียกชาบี้
แต่ว่าเกี๊ยวคือเขาว่าเป็นตัวเมียแต่ว่า character เขาอะคือตัว
อ๋อ มันมีความบ่อยๆใช่ปะ
เป็น boy เป็นหมา boy ถ้าวันไหนที่ใส่ชุดแบบแบบกระโปรงหรือใส่อะไรเงี้ยเขาก็ไม่ค่อยชอบ
จริงเหรอ
ใช่ก็ก็จะชอบแนวอย่างเงี้ยแนวแบบอะไรที่ดูแบบว่าทะมัดทะแมนหน่อยจะชอบมาก
เอ้ย ลูกสาวกำนันห้าวๆหน่อย ได้ยินมาว่ารูปคู่
ค่ะ
คุณอิงฟ้ากับเจ๊เกียวไม่ค่อยจะมี
ไม่ค่อยมี
ทำไมอ่ะ
คือจริงๆอ่ะมีเป็นรูปที่แบบแฟนคลับถ่ายอะไรเงี้ยค่ะจะเยอะแต่ถ้าเป็นรูปที่แบบ
อ๋อค่ะ เซลฟี่อืม
ถ่ายกันเองอะไรเงี้ยก็จะแบบไม่ค่อยมีเพราะเขาจะไม่ค่อยให้ความร่วมมือเท่าไหร่
ทำไมชิไม่ชอบกล้องอย่างเงี้ยคะ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะแต่ว่าถ้าคนอื่นถ่ายก็จะชอบมากถ้าเห็นกล้องหรือเห็นอะไรอย่างเงี้ยกับแฟนคลับอะไรเงี้ยจะมีรูปที่แบบเกี๊ยวแบบน่ารักน่ารักเยอะมากแต่กับหนูถ่ายเองอะไรเงี้ยก็จะเป็นมุมแบบอุดอิดมากกว่าเพราะส่วนใหญ่ก็หมกมั่งซกมั่งอะไรมั่งอะไรอย่างเงี้ยอืม
อุดอีดอ่ะเขามีศัพท์ของเขาอ่ะอุดอีดอ่ะถ้าอย่างนั้นมารายการนี้เต้ยขอหนึ่ง
อุดอิดใช่ค่ะ
mission
ได้ค่ะ
ขอถ่ายรูปคู่เกียวแล้วต้องให้เกียวมองกล้อง
ยากละ
ขอแบบจริตมิสแกรนเฮ้ย <laughs> ขนาดนั้น
ยากเลย ช่วยแม่ทำงานก่อนเร็วเร็วลุกก่อน
ได้ไหม
เดี๋ยวนี้ไม่ได้ค่าตัวนะตื่นหรือยังตื่นแล้วแหละเย็นแล้วลูกนั่งลง ถ่ายรูปเห็นกล้องไหม
อุ้ยหันหนีเลยอ่ะ หันหนีเลยอ่ะ
ถ่ายกับแม่ก่อน มองกล้องด้วยแก้ว นี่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 
เออเก่งมากอ่ะ
ได้แล้ว
ได้อยู่เลย อุ้ยมองกล้องจริงยอมแล้ว
สำเร็
สำเร็
จ
จ เห็นก็โอเคก็มองกล้องนะก็ไม่ได้ยาก
นิดนึงค่ะแต่ถ้ามีคนเยอะถ้าหนูอยู่สองคนเนี่ยค่อนข้างจะยากนิดนึง
จริงแบบ
ใช่เพราะส่วนมากรูปที่หนูได้ก็จะเป็นรูปแบบ อะไรอย่างเงี้ยเหมือนเหมือน feel ตอนแรกจะเชิดเชิดนิดนึง
อ่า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 เป็นแบบไม่มองละกันขอไม่มองกล้อง
ใช่ไหมล่ะ เกียวนั่งลงนั่งลง เราคุยกันไว้ว่าไงเร็วจะให้โชว์ความสามารถไม่ต้องเอาขนมมาล่อนี่นั่งลง นั่งลงเก่งมาก high five ดิ high five high five หมอบลง หมอบ เก่งมาก
ก็คือเกี๊ยวอ่ะเป็นที่ฮีลใจเป็นบ้านของหัวใจเป็นสิ่งที่ช่วยทำให้แบบคุณอิงฟ้าแบบรู้สึก happy ขึ้นมาได้
ใช่ค่ะก็นึกภาพไม่ออกว่าถ้าไม่มีเขาอย่างเงี้ยโหหนูจะหนูจะอยู่ยังไงอะอะไรเพราะหนึ่งสิ่งที่เราก็กลัวมากๆเลยก็คือความผูกพันเขาว่าอยู่ในช่วงชีวิตช่วงเวลาของหนูหลากหลายช่วงบางทีเราก็ไม่ได้มีเพื่อนที่เราไว้ใจแบบอุ้ยที่จะบอกใครว่าวันนี้เราเจอเรื่องนี้เรื่องนี้มาอะไรเงี้ยเขาก็จะเป็น safe zone ที่หนูรู้สึกว่าเออเราอยู่ด้วยแล้วเราแบบ สบายใจ อืม
เข้าใจมากๆเลยอ่ะด้วยความที่เป็นแม่หมาเหมือนกัน
ค่ะ
ก็แบบอืม
หนูเชื่อคำหนึ่งนะที่เขาบอกว่าสุนัขหรือว่าสัตว์เลี้ยงอะเราอะเป็นโลกทั้งใบของเขาจริงๆเพราะเหมือนเวลาแบบ
จริง ประโยคนี้จะร้องไห้ อือ
<laughs> เดี๋ยวพี่เตยร้องไห้เดี๋ยวจะร้องตามเราต้องเบรกกันนะพี่เตย
คือประโยคนี้มันมันใช่จริงๆอ่ะเอ่อตอนแรกคือเตยก็ไม่เคยคิดแบบไม่เคยเข้าใจความรู้สึกนี้จนกระทั่งแบบได้เลี้ยงแบบแล้วแล้วมันเออเรามานั่งคิดเออทั้งวันเราออกไปทำนู่นทำนี่ทำนั่นแต่แบบเขาอ่ะมีแค่เราคนเดียวเขาแบบรออยู่ตรงนี้มีแค่เนี่ยเห็นไหมบิวกันไปกันมา
ใช ใช่ <laughs>
ตอนนี้มีเกี๊ยวอ่ะอาจจะไม่ค่อยเหงาละแล้วคุณฟ้าคิดว่าคุณฟ้าแบบอยากจะหาคนมาดูแลใจที่ไม่ใช่เกี๊ยวบ้างไหมคะ
อ่ะ คือจริงๆถามว่าอยากมีไหมก็อยากมีค่ะพี่เตยเพราะว่าด้วยวัยวัยเราอะแบบมันก็จะสามสิบแล้วเนาะก็อยากมีคนที่เราแบบรู้สึกสามารถทิ้งตัวได้เหมือนกันเวลาแบบเลิกงานเวลาหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ท้ายที่สุดก็คือในช่วงเวลาเนี้ยยังมีงานที่มันเยอะมากๆเราก็เหมือนแบบเรายังไม่สามารถที่จะทิ้งตัวให้ใครได้เลย
ค่ะ อืม เออ อืม อ่าอ่าอ่า
ก็รู้สึกว่ามีเขาก็รู้สึกแบบว่าสามารถเติมเต็มตรงนี้ได้อะไรเงี้ยแต่ถ้าหากว่ามีก็ต้องแบบรักเขาเหมือนที่เรารักด้วยนะ
อืม นี่พูดถึงขนาดนี้แล้วขอถามเรื่องสเปคของคุณอิงฟ้านิดนึง
ค่ะ จริงๆไม่มีสเปคตายตัวค่ะพี่เตยแบบ
เนี่ย ใช่เหรอ
ใช่แต่หนูชอบคนมีเสน่ห์
นี่
แต่ถ้าเป็นรูปลักษณ์ภายนอกมีหนึ่งอย่างที่เรารู้สึกแบบเราชอบคือฟัน แบบฟันแบบชอบคนฟันสวย
ฟันสวย
เหมือนเวลาเราคุยกับใครแล้วเราจะมองแล้วมันดูแบบมันมันมีบุคลิกที่ดีอะเวลาแบบเวลายิ้มเวลาพูดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยจะชอบคนที่แบบเวลาเราได้เจอที่ทำงานหรือในชีวิตประจำวันมากกว่าแบบในออนไลน์
อ่า อืมเข้าใจมันเห็นหลายๆมิติเนาะเรา
แล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือถ้าสมมติเป็นคนรักสัตว์ด้วยอย่างเงี้ยก็ยิ่งทำให้ดูแบบน่ารักชอบ
ได้ยินแล้วใช่ไหมคะหนุ่มในอนาคตของคุณอิงฟ้าตามนั้นนะคะ โอเคค่ะอยากให้คุณอิงฟ้าฝากผลงานนิดนึง
เดี๋ยวเร็วๆนี้นะคะ มีภาพยนตร์แล้วก็มีละครให้ทุกคนได้ติดตามนะคะ ฝากติดตามทั้งทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะ ของอิงฟ้าวราหะ แล้วก็ Miss Grand Thailand นะคะ ฝากน้องๆ Miss Grand Thailand ทีม สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม แล้วก็ปี สองพันยี่สิบสี่ ที่จะถึงนี้ด้วยค่ะ
เย้ แล้ววันนี้นะคะเต้ก็ต้องขอบคุณร้านโดซานดัลเมเชียน by Mama Mia ด้วยนะคะสำหรับสถานที่แห่งนี้อยู่ที่สยามสแควร์บล็อกไอค่ะอยากจะบอกว่าร้านนี้นะคะเป็น pet friendly ด้วยสามารถพาสุนัขมาได้นะคะแล้วก็จะเป็นโซน rooftop นะคะถ้าเกิดเข้ามาในตัวร้านเนี่ยอาจจะต้องให้น้องสุนัขอยู่ในกระเป๋าหรือว่าอยู่ในรถเข็นนิดนึงนะคะบอกเลยว่าอาหารอร่อยจริงๆนะคะเป็นสไตล์เอ่อ western dining นะคะแล้วก็มีความเป็นเกาหลีด้วยเกาใจเธอเป็นเป็นแฟรนไชส์มาจากโซลมาจากเกาหลีใต้ใครไม่ได้ไปที่นู่นก็คือมาที่นี่ได้นะคะวันนี้เตยก็ขอบคุณมากๆนะคะฝากทอล์กกะทาสคุณอิงฟ้าแล้วก็เจ๊เกียวด้วยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย โอ้ดีใจที่ได้เจอมากๆดีใจมาก
ดีใจเช่นกันค่ะ
เออพี่ก็ขอบคุณพี่เตยด้วยนะคะ
ค่ะ
ที่พาหนูมาออกรายการขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เหมือนที่เราคุยกันไว้ก่อนออกมาแม่ว่าไงทำงานหน่อยตี
ยังไง เออ ยังไม่ถึงเวลาหนูก็ยังไม่อยากตื่น
ในกระเป๋ามีตังค์ด้วยนะคะเผื่อ
จริงเหรอเฮ้ยเขามีตังค์จริงๆอะในกระเป๋าอะ อันนี้คือใส่ไว้คือมูเตลูหรือว่าใส่
หนูชอบเวลาหนูเจอชุดอะไรที่เขามีกระเป๋าอะไรเงี้ยจะชอบใส่กับตังค์ไว้ให้
ก็ จริงเหรอ
จริงๆไว้เผื่อฉุกเฉินค่ะแบบบางทีสมมติว่าเวลาเจอรถคงรถเข็นเผื่อเจอแบบไก่เผื่อเจออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ เลิศอ่ะยี่สิบบาทหนูกินอะไรได้เนี่ย
ติด